สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้านี้พฤหัสบดี ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะอุ๊ยแป๊บเดียวจะหมดเดือนสามแล้วนะ
อืม เร็วจริง
โอ้แต่ดูเหมือนว่าเดือนสามนี่จะร้อนแรงไม่แพ้กันกับเดือนอื่นๆ
ๆ ครับ
ช่างสมศักดิ์ศรีปีมังกรไฟจริงๆนะคุณผู้ชม
อืม
อ้าวเช้าๆแบบนี้นะคะเชิญชวนไปงานกันก่อนเลยถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้แวะไปรีบเลยค่ะกับงานบ้านและสวน Select สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้เราจัดขึ้นกันที่ไบเทคบางนาแล้วเดี๋ยวจะมีไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะคะถ้าเกิดว่าใครสะดวกวันไหนตั้งแต่วันนี้ไปได้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเลยภายในงานโอ้ยพวกเราไปเดินมาแล้วคุณผู้ชม
โอ้โฮ
มันเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงสำหรับคนที่รักบ้านรักสวนแล้วก็ทุกมุมของบ้านไม่ได้แค่เยอะธรรมดาลดราคาก็เยอะมากด้วยนะพี่บอลโปร่โมชั่นดีๆทั้งนั้นเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะตกแต่งมุมใหม่ๆของบ้านหรือว่าอยากจะได้อะไรมาตกแต่งในสวนมีหมดเลยค่ะภายในงานนี้นอกจากนี้นะคะก็ยังมีโซนอาหารอร่อยๆแล้วก็มีเอ่อ
ของเยอะมาก เออ ใช อืม
มีเด็กๆด้วย
อมรินทร์
อ๋อ
เออ
Baby and
ใช
เออ
Kids
่
อมรินทร์ Baby and Kids Fair เราก็จัดพร้อมๆกันตรงนี้คุณผู้ชมก็มาติดตามกันได้เลยนะคะที่ไบเทคบางนาถ้าใครไปอย่าลืมแวะไปบูธอมรินทร์ทีวีด้วยนะเพราะว่าที่นั่นเขามีโทรศัพท์มือถือแจกด้วยนะคะ
อืม อืม
มีของที่ระลึกแจกรอคุณผู้ชมอยู่หน้าฮอหนึ่งร้อยไปได้เลยไบเทคตั้งแต่เปิดยันปิดเลยวันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้ค่ะ
ครับ
ส่วนเดือนหน้าสามเมษาคุณผู้ชมรอได้เลยค่ะกับรายการใหม่รับประกันว่าเสิร์ฟคอนเทนต์เข้มข้นเห็นหน้าสองท่านนี้ดิฉันรู้ได้เลยนะคะว่าโอ้โหการเมืองเข้มมาแน่ๆคุณผู้ชม
โอ้โฮ Insight
คลุกวงในถามตรงตอบจริงเข้มข้นทุกคำถามลึกทุกประเด็นเขย่าทุกความจริงกับสองผู้ดำเนินการผู้ดำเนินรายการมืออาชีพชื่อดังนะคะพี่หมูพัชรสารพิมพา
อืม
คนนี้นี่คือระดับแบบปรมาจารย์เลยนะ
ครับ
ไอคอนเลยนะคุณผู้ชมอีกท่านหนึ่งคือคุณอิทธิพันธ์บัวทองนะคะรับประกันได้เลยว่าเจาะลึกทุกมิติน่าสนใจมากๆเลยค่ะคลุกวงในถามตรงถามจริง Special จะมาทุกวันอังคารนะคะหลังจบทุบโต๊ะข่าวสี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มครึ่งหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยแล้วก็มีรายการคลุกวงในถามตรงถามจริงสดทุกวันพุธพฤหัสศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะถ้าเกิดว่าใคร
อืม
ดูทางทีวีแล้วบอกว่าอุ๊ยมีธุระต้องออกไปข้างนอกฟังวิทยุค่ะคุณผู้ชมเปิดต่อได้เลยนะคะเพราะว่าออกอากาศคู่ขนานกันไปกับทาง
ครับ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ หรือว่าเป็นแซบนิวส์นะคะเริ่มต้นพร้อมกันสามเมษายนนี้หน้าจออมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่องสามสิบสี่เท่านั้นค่ะ
อืม
โหแค่ชื่อรายการเนี่ยก็เข้มข้นแล้วนะคลุกวงในเราจะได้แบบรู้กันแบบทุกซอกทุกมุมทุกประเด็นที่เราสงสัยเลย
แน่นอน และพี่กิ้งเคยจัดรายการกับพี่หมูพัชรสารพิมพาไข่มุก
เออ
โอ้โหคนนี้บอกได้เลยนะว่าขั้นเทพ
ตัวจริง
แล้ววงในแบบ วงในขั้นสุด
แน่นๆ
เออเวลา
เลย
เออ
จัดเหมือนมีพายกระซิบข้างหูพี่หมูตลอดเวลา
ยังไงก็
รอ
อืม
ติดตาม
ติดตามค่ะ
ครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมเรามาคลุกวงในกันต่อแต่ว่านี้เนี่ยดูเหมือนจะประหลาดไปหน่อยนะคะเพราะว่ามนุษย์เนี่ยคนเราเนี่ยร่างกายตัวแค่นี้
เออ
จะไปคลุกวงในกับรถสิบล้อมันจะไหวเหรอคะ
โอ้
คืนน่ะ เข้าใจไหมเลยสิบชั่วโมง
อันเนี้ยเป็น พี เอ็ม ระดับสิบนะ
โอ้ย
พี เอ็มสองจุดห้า คือจุดเล็กๆ แต่ทรายมันจะเม็ดใหญ่หน่อย
เออ
ก็เป็น
ค่ะ
พี เอ็ม สิบ ซึ่งพอพายุทรายมันพัดเข้ามา ค่า พี เอ็ม สิบ เนี่ยสูงปี๊ดขึ้นไปเลย จนต้องประกาศเตือนภัยยกระดับเป็นสีแดงเลยครับ
แค่เห็นก็สงสารปอดแล้วอ่ะเออตะเตือนปอดเลยอ่ะคุณผู้ชมเอากลับมาบ้านเรากันดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูเจ้าตัวนี้กันหน่อยมันเข้าไปซุกอยู่ที่วัดและสิ่งสำคัญก็คือนี่ทำลายทรัพย์สินของทางวัดด้วยนะคะเนี่ย
อืม ครับ เอ้า <laughs> ถ้าไม่ใช่เลขที่บอลซื้อไม่ออกหรอกเออ
เอออ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันละกันคุณผู้ชมไม่นานแล้ววันนี้ยี่สิบแปดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดเอาเดือนนี้มีสามสิบเอ็ดวัน
อีกสี่วัน
เอออดทนอีกนิดนึงนะคะก็รู้แล้วว่าใครจะเป็นเศรษฐีคนต่อไปแต่เมื่อวานนี้นะคะมีเรื่องให้ได้เฮกันลั่นสนั่นทั้งประเทศไทยเลยเพราะว่าบ้านเราตอนนี้พูดได้อย่างเต็มปากที่เราเดินขบวนการเรียกร้องกันถึงเรื่องของสิทธิเสรีภาพในความเป็นคนเท่ากันไม่แบ่งเพศชายหญิงเมื่อวานนี้มีเรื่องให้ได้ดีใจกันค่ะ
อืม
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมขนาดว่าในรู้สึกว่าใจเนี่ยมันฟูขึ้นมาเลยอ่ะ
อืม
อืมหลังจากที่พวกเราพยายามผลักดันกันมาอย่างเต็มที่นะคะ
โอ้ต้องขอใช้คำว่ารัฐสภาสีรุ้งเลยนะ
ครับ
อืม
เห็นแล้วก็ชื่นใจแทนค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าติดตามนะคะนายกนิดเศรษฐาทวีสินเคาะแล้วล่ะสิบเมษายนนี้สรุปเกณฑ์การที่จะได้รับดิจิตอลวอลเล็ตนะคะแล้วก็ยังมั่นใจอีกด้วยว่าทันใช้ทันปลายปีนี้อย่างแน่นอนช่วงหน้าติดตามค่ะ
อืม
เธอ อือหือ ให จัง อาหา แน่นจริง
ใหม่ปลากระป๋องสามแจ๋วปลาสลิดเนื้อแน่นฉ่ำซอส
ใครกินก็ร้องแจ๋ว
คุ้มคุ้ม
ช็อปของเข้าบ้านก็มีหมดครบทุกไซส์
โรแม็กซ์แม็กซ์ที่แมคโคร
หาของ import ที่คุณชอบเราจัดให้
โรแม็กซ์แม็กซ์ที่แมคได้แบรนด์ดังในราคาส่ง รู้งี้ไปแมคโครนานละ
คุณเชื่อไหมว่า โลกใบเล็กจิ๋วนี้ คือแรงบันดาลใจของคนที่นี่ พวกเขาไม่ได้ปลูกแค่กาแฟ แต่กำลังส่งต่อสิ่งดีๆ อย่างตั้งใจ ใส่ใจตั้งแต่ดิน ให้ธรรมชาติได้พึ่งพากัน จนเป็นเนสกาแฟเรดคัพที่หอมกรุ่นให้คุณดื่ม แล้วออกไปทำอะไรดีๆ เนสกาแฟเรดคัพ
เป่าดัดทำสี รู้ไหม ยิ่งจัดทรงแกนผมยิ่งอ่อนแอ ขอแนะนำใหม่ Tresemme Keratin Bond Plus ผสานล้านพันธะแกนผม
ให้คุณได้ทวงคืนผมสวย ใหม่ Tresemme Bond Building System
ครั้งแรกจากสถาบันวิจัยพอนส์ใหม่ Pond's Age Miracle Serum ผสานส่วนผสมเพื่อผิวดูอ่อนเยาว์เป็น Hexyl Retinol boost พลังช่วยฟื้นบำรุงผิว สิบ ประการ ช่วยลดเลือนริ้วรอย จุดดำ ผิวดูเด้ง Pond's Miracles Happen
คราบฝังแน่นอาจเป็นเรื่องท้าทาย ซันไลท์ใหม่รับคำท้า พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบฝังแน่นได้เร็วขึ้นถึง สิบ เท่า ทำได้มากกว่า เพราะเราเป็นได้มากกว่า ใหม่ซันไลท์ Korean Strawberry ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ลองเลย
อมรินทร์ Baby and Kids Fair สินค้าลดแรงเพื่อแม่ลูกครบจบในที่เดียว พบกิจกรรมดีๆ ฟรีทุกวันสนุกกันทั้งครอบครัว แข่งคลานดุกดิก แข่งเดินต่อแตะ ฟังเสวนาห้องเรียนพ่อแม่ เวิร์กช็อปเพื่อเจ้าตัวเล็กช็อป เก้า วันเต็มวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ไบเทคบางนา โทร ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง สี่ หก สอง เก้า จัดพร้อมบ้านและสวนแฟร์ซีเล็ค
งานอมรินทร์ Baby and
หอมจังจัดซะหน่อย
ใครก็ติดใจความหอมแบบธรรมชาติ Riz Excel Signature Peony Love ด้วย Smart Enzyme ช่วยกำจัดคราบหนัก พร้อม Essential Oil เข้มข้น หอมหรูได้นาน สี่ สัปดาห์ แพ็คพิเศษจำหน่ายแล้วที่ร้านติดดาว
แดดแรงก็ไม่กลัว
อยากออกไปสนุกข้างนอก แต่ไม่อยากทากันแดดเหนียวเหนอะหนะไม่ต้องกังวลแล้ว สูตรใหม่วาสลินกลูต้าไฮยา เอส พี เอฟ ห้าสิบ ผสานพลังกลูต้าไฮยาท้าลองเซรั่มกันแดดแตกตัวเป็นน้ำ เพื่อผิว glow ดูกระจ่างใสขั้นสุด ใหม่วาสลินนางแบบพร้อมค่ะ คันคันคัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์เลือกใช้เคลียร์ สี่สิบแปด ชั่วโมง Itch Free ใหม่ซูเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแคและความคัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหาความคัน
หากบ้านมืดเพราะไฟดับหรือไฟส่องสว่างไม่เพียงพอ และการเดินกลับบ้านของคุณมันมืดจนดูน่ากลัว เราขอแนะนำ Ultra Spotlight ไฟโซลาร์เซลล์ ห้าร้อย วัตต์ ไฟที่ส่องสว่างด้วยพลังงานจากแสงอาทิตย์ให้คุณทำการติดตั้งง่าย ไม่ต้องเดินสายไฟ ไม่ต้องจ้างช่าง จะติดตั้งในบ้านหรือนอกบ้านก็ทำได้ง่ายๆ และค่าไฟของคุณเพียง ศูนย์ บาท ด้วยแผงโซลาร์เซลล์ที่สามารถแยกออกออกมาติดตั้งจากโคมไฟได้ มาพร้อมสายไฟเชื่อมต่อที่ยาวถึง ห้า เมตร Ultra Spotlight สว่างด้วยหลอดไฟ แอล อี ดี ถึง สองร้อยแปดสิบเอ็ด ดวง ทนทาน ทนแดด ทนฝน และยังสามารถสั่งงานด้วยรีโมทคอนโทรล มาพร้อมระบบ automatic ที่มืดปุ๊บ ไฟจะสว่างปั๊บ สว่าง อุ่นใจ สบายใจ ไม่สิ้นเปลือง ด้วย Ultra Spotlight ไฟโซลาร์เซลล์ ห้าร้อย วัตต์ ทีวีไดเรกให้คุณเป็นเจ้าของ Ultra Spotlight ไฟโซลาร์เซลล์ ห้าร้อย วัตต์ เรามาให้คุณทั้งชุดปกติมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้เราให้คุณในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ทุกก่อน ถ้าคุณโทรเข้ามาภายใน ยี่สิบ นาทีนี้ รับไปเลยทันทีกับไฟฉาย Super Spotlight Two Way มูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่ง ชิ้น และชุดไขควงคละแบบมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท อีก หนึ่ง ชุด เท่านั้นยังไม่พอ เพราะคุณยังจะได้รับ Ultra Spotlight ไฟโซลาร์เซลล์ ห้าร้อย วัตต์ไปอีกหนึ่งชุด มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทไปทันที ฟังไม่ผิดหรอกครับ ทั้งหมดนี้มูลค่า สี่พันสามร้อยหกสิบ บาท แต่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รีบโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ ได้ทุกวัน
หกโมงสิบสองนาทีนะครับคุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้เดี๋ยวมาดูความคืบหน้าเรื่องของการดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทกันหน่อยคือตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหเราพูดถึงกันเยอะมากหลังจากนั้นพอรู้ว่าไม่ได้ใช้แน่นอนปีใหม่ก็ไม่ได้สงกรานต์ก็ไม่ได้มันก็ซาซาไป
ค่ะ คุณผู้ชมจำได้ปะก่อนหน้านี้พี่ต้นน่ะขึ้นหน้าจอให้เลย
เออ
นับถอยหลังเลย <laughs> ว่ากี่วันเราจะได
โอ้โหจนตอนนี้คือเลิกนับไปแล้ว
้ เขินนะ อายเหมือนกันนะเราอะ
แต่ตอนนี้กลับมาพูดใหม่แล้วไงเพราะเขามั่นใจเขาฟันธงกรอบเวลาไปแล้วนะครับว่าไตรมาสสี่ปีนี้ได้ใช้แน่นอนเมื่อวานนี้ก็เลยมีการประชุมติดตามความคืบหน้าโครงการดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนายกเศรษฐาทวีสินซึ่งนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยนั่งหัวโต๊ะเลยปรากฏพอเข้ามาถึงปุ๊บกวาดสายตาก่อนมองหาหาใคร
หาใครคะ
หาผู้ว่าแบงค์ชาติครับเพราะเมื่อวานท่านติดภารกิจไม่ได้เข้ามาประชุมนายกก็เลยขมวดคิ้วถามผู้ว่าแบงค์ชาติหายไปไหนครับ
อืม
จะให้ดิจิตอลวอลเล็ตวันไหนเออหรือว่าจะให้รูปแบบใดแบบนี้นะครับข่าวดีคือมันเหมือนเป็นข่าวดีที่เรารู้อยู่แล้วอะ
ค่ะ
ถ้าเกิดจะบอกว่ามันมีข่าวดีที่เราไม่รู้ลองเดาได้ไหมเช่นจากหมื่นสองหมื่นไปเลย
อุ้ยอย่าไปเดาอะไรอย่างนั้นเลยพี่บอลเอ้ย
อ่ะหรือจากตอนแรกคือได้แค่บางกลุ่ม
อ่า
ค่ะ
ก็ให้มันทั้งประเทศไปเลยเออในไหนไหนเขาสมรสเท่าเทียมแล้วดิจิตอลวอลเล็ตมันก็ควรจะเท่าเทียมด้วยไหม
ทุกคน
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะ
เออก็จริง
เออถ้าไปคาดหวังแล้วผิดหวังนี่อกหักเลยนะ
แล้วอย่างนี้เราควรนับถอยหลังวันที่สิบหรือว่าปลายปีดีคะ
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนับอะไรทั้งนั้นนะ
เอาไม่ต้องนับเหรอ
เออ
คะ
อ๋อ
เดี๋ยวนับเกอร์นะเพราะว่า
เออเพราะว่า หลายรอบละ
ชุดนี้เขาเป็นไส้เลื่อน
อ๋อ
<laughs> เลื่อนถี่เลื่อนบ่อยเอาหวังว่าครั้งนี้จะไม่เลื่อนอีกแล้วนะครับ
เออ
แล้วคุณผู้ชมก็ร้องเพลงรอกันมาตั้งแต่เขาเริ่มเข้ามานั่งเก้าอี้รัฐบาลนะคะ
อืม
ร้องเพลงรอกันมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคะทำให้ตอนนี้ฝ่ายค้านเองออกมาถามว่าให้รอนานขนาดเนี้ยนี่รอจนแบบว่าสแตนชินแล้วนะรอจนชินชาไปหมดแล้วส่วนคำถามที่บอกนะคะว่าแล้วเงินจะเอามาจากไหนมันชัดเจนแล้วหรือยังวันนี้มีการตั้งคำถามดังๆจากคุณจุรินทร์ค่ะเมื่อสักครู่นี้บุคคลที่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวข้อมูลของการได้รับเงินคือคุณจุลพันธ์
อืม
สามจุดก็บอกแล้วไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
อื ม
เออพอฟังแบบนี้แล้วไม่กล้านับถอยหลังเลยพี่กิ้ง
ครับ
เออแต่ว่าเอาจริงนะไข่มุกคือเงินสำหรับแต่ละคนเนี่ย
เออ
ค่ะ
คุณค่าไม่เท่ากันจริงคือบางคนมองระยะยาวระยะไกลโอ้ไปกู้มาแจกไม่เอาไม่เอาแต่บางคนที่เขาไม่มีจริงคือจะเอาจากไหนก็ไม่ได้สนใจอ่ะ
อืม เออเอามาก่อน
เอามาเถอะเอามาก่อนตอนนี้จะไม่ไหวอยู่แล้วมันก็มีคนหลายประเภทค่ะ
อืม
เออก็ต้องรอติดตามกันเนาะวันที่ไหนสิบเมษายนนะ
สิบเมษ
ค่ะ
เออรอติดตามกันได้ค่ะอ่ะสลับอารมณ์มาชมลิงที่ลพบุรีกันหน่อย
า
เออจับ
อืม
เออ
ได้ไหม
จับนะ
จับเพิ่มได้เยอะไหม
เยอะค่ะเยอะอยู่เยอะอยู่ดูหน้าเยอะอยู่นะเออ
พริบตาด้วย
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาทำงานกันเต็มที่พี่กิ้ง
ค่ะ
เออ
ล่าสุดนะเมื่อวานนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยได้ตามล่าหัวโจกอีกหนึ่งตัวเมื่อวานจับไอ้เคราไปแล้ววันนี้ไอ้เจ้าเด่นค่ะมือขวาโดนรวบเหมือนกัน
ตัวไหน
นั่นน่ะสิตัวไหนอยากรู้อยู่
มันเด่นตรงไหนเนี่ยพี่กิ้งสงสัย